สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแยกอัญมณีสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นต้นแม่ของเขานะคะ เราตัดไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็แตก หน่อออกมาอีกสาม นะคะ เราจะเราจะแบ่งเป็นสามต้นนะคะ ค่ะ พอดีนะคะ วันนี้มีคนมาซื้อต้นไม้ด้วยค่ะ น้องเขาแวะมาซื้อนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากได้ต้นนี้นะคะ ก็เลยพอดีมันมีสามต้นก็เลยจะแบ่งไว้นะคะ เราเราเราแบ่งไปแล้วรอบนึงนะคะ ต้นใหญ่นะที่มันมีดอกนะคะ ค่ะ ดินนะคะ เตรียมไว้แล้วค่ะ แต่ดินตอนที่เตรียมไว้พอดี มันโดนน้ำฝนค่ะ มันเปียกนะคะ มันแฉะนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่ได้ซื้อดินมาเพิ่มด้วยนะคะ เราก็จะเอาดินเดิมนะคะ แล้วก็ แช่น้ำมะพร้าวนะคะ สักสิบนาทีก่อนนะคะ ค่ะ เทออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะเป็นยังไงนะคะ ก็รากดีค่ะ เราจะตัดยังไงดี จะล้างรากเลยนะคะ ถ้าตัด หนึ่งสองสาม เนี่ยค่ะ ตอนแรกที่เราตัดเราเอาตรงนี้ออก เขาก็ได้ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ตรงนู้นค่ะ มีดอกแล้วด้วยต้นนั้นนะ เดี๋ยวเราจะตัดแบบ ให้มันเหลือโคลนนะคะ จะเอาโคลนไว้ด้วยนะคะ ล้างออกมาแล้ว รากขาวมากเลยนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขาค่ะ เราตัดตรงกลางออกไปนะคะ เป็นต้นใหญ่แล้วค่ะ ตรงนั้นมีดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัด เราจะตัดให้มันได้สี่ต้น ตัดออกมาแล้วค่ะ อันนี้เราจะเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ รอยตัดตรงนี้นะคะ ก็คือต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เราซื้อมาใหม่ๆเราตัดเลยนะคะ เราอยากจะได้ต้นใหม่นะคะ เราก็ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็เราก็เอาไปอบนะคะ ไปอบใส่ถุงนะคะ เขาก็เกิดรากนะคะ แล้วก็ จะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะสวยนะคะ เพราะว่า นะคะ เราตัดออกจากตรงนี้นะ และตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่า ต้นแม่เขานะคะ เนี่ยที่เราตัดออกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็มาตัดออกอีกได้ หนึ่ง สองนะคะ สามนะคะ สาม แล้วก็สี่นะคะ กับตัวโคลนเขาค่ะ เราเตรียมกระถางไว้สองนะคะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมอีกหนึ่งกระถางค่ะ ปูนทิ้งไว้ ทาปูนทิ้งไว้นะคะ สักพักก่อนนะคะ พอดีน้องเขามาเจอนะคะ มาซื้อต้นไม้แล้วเขาบอกว่าเอออยากได้ตรงนี้จังนะคะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแบ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวก็สัก น่าจะประมาณสักเดือนนะคะ ก็น่าจะ จะได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้เพิ่มมาสี่กระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถางต้นตอของเขานะคะ แล้วก็ได้หนึ่งสองสามนะคะ พอตัดแล้วใส่กระถางนี่ขนาดกระถาง อันนี้กระถางน่าจะหกนิ้ว หก หกนิ้วนะคะ ก็ใหญ่นะคะ อันนี้ห้าจุดห้านิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะจะเอาอบนะคะ ต้นที่มันอันนี้มันมีรากแล้ว แต่ว่าก็จะอบนะคะ จะอบสัก สองสามวันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะอบนานหน่อยค่ะ ก็ ราคาร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ตัวนี้ก็จะคอยสังเกตนะคะ ทุกวันแหละค่ะว่ากลัวมันจะเน่านะคะ เพราะว่ามันก็มีรากแล้วนะคะ